สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้แอดจะได้ให้เบิ่งนี่นะครับ ที่ว่าแอดเฮ็ดกำบังความสะอาดนะครับ แอดคิดว่ามันจะอั้นมันจะบ่เป็นหยังนะครับ ผลปรากฏว่า เวลาเฮาเผาไปก็บ่มีผลปานใดนะครับ ก็ขอให้ FC ไปเฮ็ดได้นะครับ เพื่อป้องกันถังเฮาบ่ให้มีเขม่าคราบดำนะครับ เป็นถังที่ว่าสะอาดตลอดนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ อันเนี้ยนะครับเฮ็ดออกมาหน่อยนึงนะครับ อย่าเฮ็ดหลายนะครับ ประมาณ2นิ้วนะครับ ยื่นออกมานะครับ เห็นบ่แต่ก่อนนี่ของแอดนี่ เวลาไฟมันหล่นนะครับ จะดำขึ้นมาจังซี่นะครับ เวลามันมีปัญหาตรงที่ว่าตอนที่ว่าเฮาเก็บถ่านนะครับ เวลาเฮาคว่ำถังกลิ้งถังนะครับ เสื้อผ้าเฮาก็บ่ได้เปื้อนนะครับ จุดนี้ก็เลยได้มาบอกกันนะครับ ว่าให้ FC เฮ็ดบังไว้นะครับ ถ้าเกิดของไผมันดำแล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับ ขัดถูแล้วก็เอามาเฮ็ดที่กำบังแบบนี้ไว้นะครับ จะได้สะอาดแล้วก็เวลาเฮาจับบายถังมันก็จะได้สะดวกสบายนะครับบ่ต้องเปื้อนเสื้อผ้าเวลาซักก็ดำนะครับ เพราะว่าแอดบ่ได้บังมานี่โดนแล้วนะครับ ก็เลยได้มาบอกกันนะครับ เวลาซักเสื้อผ้านี่มีแต่คราบอันนี่แหละครับ ติดคราบอันเขม่าของควันนี่ครับนะเวลามันหล่นออกมาแบบนี้นะครับ เห็นบ่มันบังนะครับ มันดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม้ก็เริ่มคายแก๊สแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทัน 100% นะครับ เสียงก็มาแล้ว เดี๋ยวแอดเอาฟืนใส่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกกันนะครับเฮ็ดเลยนะครับบ่มีผลหยังครับนะครับ เป็นการบังไว้แล้วก็ป้องกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ